แม่ก็ถามว่าอยู่ได้ไหม ถ้าอยู่ได้ก็จะไปส่ง พาขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านฉางครับ ประมาณ ห้าสิบ โลครับ ก็เข้ากรุงเทพ แปด ครั้งผมไม่แพ้ใครเลยนะ เข้ากรุงเทพครั้งแรก เพราะผมมาแพ้พันพยัคฆ์ไฟแรก
แต่ว่ามาแทนสองครั้งน็อกแม่งสองครั้งเลย พาท่านต่อเจ๊งกันเป็นแถวเลย
อันนี้แค่จุดเริ่มต้น <laughs>
เส้นทางชีวิตของเราครับมีขึ้นแล้วก็มีลง มีเลี้ยวซ้ายมีเลี้ยวขวา กว่าจะเดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางครับบางครั้งบางทีก็เจออุปสรรคปัญหามากมายครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับพอดแคสต์เจ็ดแปดเก้า อี พี นี้ครับ เพราะว่าเราจะมาพูดคุยกับ นักมวยครับ ยอดมวยเจ้าของรางวัลยอดมวย ห้า สถาบัน ซึ่ง เส้นทางชีวิตเขาครับกว่าจะประสบความสำเร็จ เป็นยอดมวย ห้า สถาบัน แล้วก็ทำฟอร์มกลับขึ้นมาอยู่บนเส้นทางยอดมวย ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ มีทั้งปัญหา มีทั้งอุปสรรค มีทั้งความลำบากอะไรมากมาย วันนี้ครับเราอยู่กับยอดมวย ห้า สถาบันครับ ปืนกล ต.สุรัตน์ครับ สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีครับ ฟอร์มหลัง ก็บอกว่าฮอตแบบสุดๆนะครับ หักปากกาเซียนเอาชนะได้ทั้งสองไฟต์ไม่ว่าจะเป็นรุ้งนารายณ์เกียรติหมู่เก้า ชนะถอนแค้นเอาคืนได้ แล้วก็ชนะทางด้านของเพชรสมหมายสอสมหมาย ที่บรรดากูรูทั้งประเทศนะครับ มองว่าปืนกลน่าจะแพ้ วันนี้อยู่กับปืนกลแล้ว ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่กลับมาพีคอีกครั้งหนึ่งไหมน้องชาย
ครับพี่
เป็นไง ได้ข่าวว่าทุกอย่างตอนนี้มันลงตัวหมดแล้ว
ครับผม
สภาพจิตใจ
ใช่
สภาพร่างกาย ความมั่นใจด้วย
ครับ แล้วก็
มันเกิดจากอะไรน้อง
สิ่งแวดล้อมสภาพความเป็นอยู่ครับ ก็
อืม
กลับมาอยู่บ้านตัวเองครับ มันก็
ได้กลับมาอยู่บ้านตัวเอง
ครับผม มันก็
ได้อยู่กับคุณแม่ด้วย
ได้เต็มที่ขึ้น ครับผม
ใช่ไหม เห็น เห็น เอ่อ พี่สุรัตน์บอกว่าคุณแม่มาทำกับข้าวให้ด้วยที่นี่
ครับ ใช่ครับ
เป็นมันต่างกันไหม
ต่างกันครับ
ต่างกันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เรารู้สึกไง
ก็อยู่มัน รู้สึกมัน
มันอิ่มอะนะ
บ้านเราอะครับ ใช่ครับมันอยู่แล้วมัน
มันอิ่มอิ่มอกอิ่มใจอะไรทุกอย่าง
มีกำลังใจมีอะไรไม่เครียดไม่อะไรอะครับ
อืมมันก็เลยทำให้ผลงานออกมาดีด้วย
เต็มที่ ครับผม
ย้อนไปนิดนึงนะปืนเรา เราหันมาชอบมวย ชกมวยตั้งแต่เมื่อไหร่ ขึ้นชกมวยครั้งแรกอายุเท่าไหร่
ขึ้นชกมวยครั้งแรกประมาณปหนึ่งครับ
ปหนึ่งก็ประมาณหกเจ็ดขวบ
ครับ ประมาณนั้นครับ
ทำไมถึงชกมวย คนในบ้านมีใครเป็นนักมวยไหม
ไม่ ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
ชอบตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
แถวบ้านมีค่าย
ก็มันจะมีงานสงกรานต์นะครับแล้วมันจะมี
อ่างานสงกรานต์
มวย ไม่ใช่มวย มวยเป็นมวยจับจากปิดตาต่อยกันเนี่ยครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ผมก็จะไปต่อย
อ๋อ ก็ไป ไปร่วมกิจกรรมกับเขาสนุก
ใช่ครับ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ซ้อมมวยจริงจัง
ต่อย ยังครับ แล้วก็ หัวหน้าค่ายมวยอะครับ เขาเป็นคนจัดอยู่นะครับเขามีค่ายมวยก็เลยตามเขาไปที่ค่ายมวย
ครับ อืม
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวโตก่อนแล้วค่อยมา
อ่าฮะ
เพราะว่าตอนเด็กๆตัวเล็กอยู่แล้วนะครับ
อ๋อ อยู่ประมาณปหนึ่งเจ็ดขวบ
แต่ว่าตัวเล็กกว่าเด็ก
เป็นเด็กอยู่แล้ว แล้วเราก็ตัวเล็กกว่าเด็กธรรมดาด้วย
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยยังไม่ได้ซ้อมมวย
ก็ขอเขาซ้อมเขาก็ให้ซ้อมเขาว่าเอออยากซ้อมก็ซ้อมไป
อ่าก็เรามึงอยากซ้อมซ้อมไป
ครับ
ไม่ได้สนใจอะไร
ครับ
ก็ดีกว่าเราไปวิ่งเล่นอย่างอื่นอะไรประมาณนั้น
ใช่ใช่
กี่ปีครับกว่าจะได้ขึ้นชกครั้งแรก
ก็ซ้อมประมาณ ประมาณไม่ถึงปีอะครับ แล้วก็มีเมื่อก่อนแถวระยองมันมีประกบมวยบ่อยครับมวยเยอะครับ
อืม อ่าฮะมีมวยภูธรให้ต่อยประจำ
ใช่ครับ ก็มาต่อยสามยก
อืมค่ายที่เราไปเริ่มซ้อมนี่ชื่อค่ายอะไรบอกได้ไหม
ไมตรีจิตครับ
ไมตรีจิตใครเป็นหัวหน้าค่ายครับตอนนั้น
อยู่ สมชายชิดไมตรีจิตครับ
อืมเป็นไงสตาร์ทสตาร์ทชกมวยครั้งแรกที่นั่นเลยใช่ไหม
ครับผม
ใช้ชื่ออะไรครับน้อง
ใช้ชื่อ ปืนกลนั่นแหละครับชื่อนี้เลยครับ
ปืนกล
ปืนกลตอสุรัตน์ครับ
ปืนกลตอสุรัตน์เลย
เอ้ย ไม่ใช่ครับ <laughs> ปืนกลไมตรีจิตครับ
อ่าปืนกลไมตรีจิตชกครั้งแรกเป็นไงน้อง
ชนะครับ
ชนะ
ครับผม
ค่าตัวเท่าไหร่
สามร้อยครับ
สามร้อยบาทเอาไปทำอะไรตอนนั้น
ก็ให้แม่นั่นแหละครับ
ให้แม่เลย
แล้วก็บางทีต่อยเสร็จก็วิ่งเล่นที่งานวัดอะไร
ซื้อของเล่น
ครับผม
ปาโป่งอะไรพวกนี้เอาแล้วตอนที่เราจะชกมวยเราบอกแม่ไหม
ก็แม่ไปด้วยครับ
บอกตั้งแต่แรกเลย
บอกนะครับว่าอยากเป็นนักมวย
แล้วแม่ว่าไง เฮ้ย
แม่ก็ไม่ห้ามอะไรครับ
ไม่ได้ห้าม
แต่พ่อก็ชอบดูมวยอยู่แล้วด้วยครับ
อ๋อพ่อเราชอบดูมวยอยู่แล้ว
ครับ
แล้วตอนที่เราบอกเราจะชกมวยพ่อเราได้พูดอะไรกับเราเป็นพิเศษไหม
ก็ไม่ครับ ก็พากันไปทางบ้านก็ดีใจขึ้น
อืม ก็เห็นลูกได้ชกมวยก็สนุกสนานไปยิ่งชนะด้วยก็ดีใจมันใหญ่
ครับ ใช่ครับ แล้วยิ่งได้ตังค์ด้วย <laughs> ก็ยิ่ง
อืมนี่คือจุดเริ่มต้นเลยว่าทำให้เราอยากจะชกมวย
ครับผม
ตอนนั้นได้มีใครเป็นพิเศษไหมที่เราชอบอะไรเงี้ย
ยังไม่ ตอนนั้นน่า น่าจะกิ่งซางครับ
อ๋อชอบกิ่งซาง
เพราะไปดูมวยช่องเจ็ดกับพ่อแล้วดังมากนะครับกิ่งซางเขาก็
อืมก็คือพ่อเปิดดูมวยช่องเจ็ดทุกอาทิตย์อยู่แล้ว
ใช่ครับ ก็จะได้ยินกิ่งซางก็จะเล่น
กิ่งซางได้ยินบ่อย
ครับผม
ผ่านมาถึงตรงนั้นอยู่ไมตรีจิตได้กี่ปีครับน้อง
อยู่ถึงปหกครับ
ปหก
ครับผม
ปหกตอนนั้นก็อายุสิบสอง
ครับผม
สิบสองช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่กำลังจะได้กลับมามาอยู่กับเสี่ยสุรัตน์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เห็นว่าเรามาชกงานวันเกิดเขานี่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ที่ค่ายมวยศรีคุณมะ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปมาไงไปโชว์ฟอร์มเข้าตายไงวันนั้นชกกับใคร
ก็ ชกกับพิชิตชัยปอกล้าศึกครับ
อือฮึตอนนี้เขายังชกอยู่ไหม
ก็ไม่แล้วครับ เลิกแล้วครับ
อืมผลเป็นไงวันนั้น
ก็ชนะครับ
ชนะเข้าตาเลย
เข้าตา
ตอนนั้นเราชกมากี่ครั้งแล้วตอนที่ไปชกวันเกิดเสี่ยสุรัตน์
ก็เยอะนะครับผมก็เป็นยอดในแอดแล้วนะครับตอนนั้น
อ๋อก็เป็นมวยแอดมีชื่ออยู่แล้ว
คือ ยอดในแอดเดิมพัน
ล่าเดิมพัน
ต่อยเดิมพันตลอดครับ
อ่ะพอพอคุณตุ๊กใช่ไหมที่ติดต่อเราไป
ครับผม
ให้เราเอ้ยเสี่ยสุรัตน์อยากได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างตอนนั้น
ก็เฮียเขาให้อัดฉีดด้วยครับไฟนั้นก็เลยรู้สึกว่า
อืม เฮ้ย
อยากมาอยู่นี่ครับ มันได้
อ่าคือเหมือนกับว่าเขามีน้ำใจเขาดูแลเราอะไรได้อะไรประมาณนี้นะ
โอกาส ใช่ครับ แล้วพอดีกับทางที่ค่ายมวยมันก็ไม่มีมวยแล้วอะครับเขาก็เลยเลิกทำครับ
อืมอืมอืม
เขาก็เลยเอามาฝาก
ก็เหมือนกับว่าทางค่ายค่ายมิตรอ่าไมตรีจิตที่เราซ้อมอยู่เนี่ยมวยหมดแล้ว
ครับผม ใช่ครับ
ก็เหลือเรากับอีกไม่กี่คนแหละ
แล้วผมกับลมหวนครับลมหวน
อ่าฮะ อ๋อก็พอพอคุณตุ๊กติดต่อไปแบบนี้ปุ๊บเฮ้ยเราก็ไม่ไม่ไม่คิดนานเลย
ก็ก็มาเลยครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นคิดคิดไหมตอนตัดสินใจตอนว่าจะมีปืนกลวันนี้
ไม่ ไม่คิดเลยครับ
ตอนนั้นคิดอะไรครับเด็กๆสิบสอง
ก็ อยากมาอยู่ครับ ก็พอรู้ว่าเขาติดต่อมาปุ๊บก็แม่ผมก็พาขี่มอเตอร์ไซค์จากบ้านฉางครับ ประมาณ
อ่าฮะ
ห้าสิบโลครับ
อ่าฮะ
มาส่งเลยครับ
ก็คือยินดีเลย
ครับผมก็โอเคอยากมาอยู่
ก็แสดงว่าเราก็ต้องเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจเขาพอสมควรเลย
ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าการที่ตัดสินใจมาแบบนี้เหมือนว่าเรามาฝากชีวิต
ใช่ครับ
ฝากอนาคตไว้กับเขาเลย
แม่ก็ถามว่าอยู่ได้ไหม ถ้าอยู่ได้ก็จะไปส่ง ผมก็บอก
อืม
อยู่ได้ครับ
ก่อนหน้านั้นเราเคยได้ยินชื่อค่ายมวยตอสุรัตน์มาก่อนไหม
ก็มี ก็เคย เคยอยู่ครับ
รู้รู้อยู่แล้วว่าเป็นเป็นคนที่ทำมวยจริงๆ
ใช่ ใช่ใช่ครับ แล้ว ตุ๊ก ศรีกุมารชอบพาไปเดินสายไปต่อยเดิมพันอย่างเงี้ยครับแล้วพอชนะมาก็มีอัดฉีดมีอะไรให้อย่างเงี้ยครับ
อือฮึอือฮึ
ก็
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกแบบ
เฮ้ยเขาดูแลเราได้เขาจริงใจอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เข้ามาอยู่ใช้สีเสื้อต่อสุรัตน์ตอนนั้นก็ซ้อมอยู่สีคุณมากเหมือนกัน
ครับผม
ฟอร์มเป็นไงช่วงแรกๆดี
ก็ดีนะครับ ก็เข้ากรุงเทพ แปด ครั้งผมไม่แพ้ใครเลยนะ เข้ากรุงเทพ
ช่วงแรกเลยใช่ไหม
ครั้งแรกก็ผมมาแพ้พันพยัคฆ์ไฟต์แรก
พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์
ครับผม
โอ้โหแปดครั้งในกรุงเทพไม่แพ้เลย
แปดครั้ง ครับ ตั้งแต่ครั้งแรกถึงครั้งที่แปด
โอ้ยอย่างนี้มันสดเกินไป
<chuckles> ก็ต่อยเพชรลำสิน ต่อยอองลี ต่อยมวยเวท เวทเดียวกันก็ต่อยหมดครับ
เออต้องมวยมีชื่อทั้งนั้นเลยนะแต่เราก็ผ่านมาได้หมด
ใช่ครับ ครับ
มาสะดุดแพ้พันพยัคฆ์
วัสดุแพ้พันพยัคฆ์ครับ
เพราะว่าเขารูปร่างได้เปรียบเราด้วยไหม
ครับ
แล้วก็เหมือนกับว่าสไตล์มันอาจจะทำให้เราอึดอัดด้วย
ใช่ครับ
หลังจากแพ้พันพยัคฆ์แล้วตอนนั้นชื่อปืนกลเป็นไงไอ้ก่อนเจอพันพยัคฆ์นี่ชื่อมากระฉ่อนแล้วดิ
ก็ ก็มีชื่ออยู่แล้วครับ
ใช่ไหมเพราะเราเป็นไอแอดภูทรอยู่แล้วภาคตะวันออกพอเข้ากรุงเทพชนะสามไฟต์คนก็จำได้แล้วใช่ไหมแล้วนี่แปดไฟต์ปีนั้นใช่ไหมที่ทำให้เราได้รางวัล
ใช่ครับ ใช่ครับ ยังครับ
ยังใช่ไหม
อันนี้แค่จุดเริ่มต้น <chuckles>
มันจุดเริ่มต้นเปิดตัวกรุงเทพปีแรกก็โอ้โหอลังการงานสร้างเลย
ใช่ครับ
คิดไหมว่าเราเข้ากรุงเทพแล้วจะชนะรวดแบบนี้
ไม่นะครับแล้วก็เลิกไปพักหนึ่งเหมือนกันครับ
ไม่คิดเลย
พอแพ้พันพยัคฆ์ สองครั้งติดเลยครับ
อ่ะฮะ
ทีนี้ก็เริ่ม เริ่ม
หาย
หายแล้วครับ หายไป
หายไปไหนเออว่าจะถามอยู่
หายไปก็กลับไปอยู่บ้านครับ
กลับอยู่บ้านที่
ที่บ้านฉางนะครับ
บ้านฉางเพราะว่าอะไรเราถึงกลับไปอยู่บ้านสิคุณบ้านนี่อยู่อยู่บ้านค่าย
ครับ ก็ อยู่บ้านค่ายระยองครับ
อ่ะอยู่บ้านค่ายเราอยู่บ้านฉางห่างกันเยอะไหม
ประมาณห้าสิบโลครับ
ห้าสิบกว่าโล ก็คือย้ายจากบ้านค่ายไปไปอยู่บ้านฉางไม่ซ้อมมวยแล้ว
ครับกลับไปอยู่บ้านฉางไม่ได้ซ้อมแล้ว
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ละ
ก็ประมาณสิบสี่สิบห้านั่นแหละครับ
คือโอ้กำลังกำลังห้าวเป้งเลย
ครับ
นะหัวเรื่องหัวต่อผู้ใหญ่พูดกำลังไม่ฟังตอนนั้น
ใช่ครับ <chuckles> ครับ
ใช่ไหม กี่ปีกี่เดือนไปอยู่ตรงนั้น
หายไปประมาณปีนึงครับ
ปีหนึ่งตอนนั้นทำอะไรหายไปทำอะไร
ก็อยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรอยู่เล่นเกมอยู่กับเพื่อนอะไรประมาณนี้ครับก็ใช้ชีวิตวัยรุ่นครับ
สนุกสนานกันไป สนุกไหม
<chuckles>
ก็สนุกไปอีกแบบ
ก็เป็นใช่ครับแต่พออยู่ไปสักพักหนึ่งอ่ะ
ใช่ไหม
มันเริ่ม เริ่มหมดเงิน เริ่มไม่มีอะไรที่จะแบบ
อืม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 
ไม่รู้จะไปต่อยังไงครับ
อันนั้นเกี่ยวเกี่ยวด้วยไหมว่าเราเราชกในกรุงเทพแปดไฟต์แรกชนะมีชื่อเสียงเงินมาเยอะ
เยอะครับ
มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยกูมีเงินแล้วเว้ยอะไรเงี้ยก็เลยใช้ชีวิตแบบสนุกสนุกไปพักหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นเพราะว่าเราเด็กไง
แล้วพอมีเงินปุ๊บเพื่อนก็เยอะก็อะไรอย่างเงี้ยครับ
สิบสี่สิบห้าใช่ไหมโอ้ตอนนั้นเพื่อนเต็มเลย
ครับ ใช่ครับ
มีแต่คนไอ้ปืนไอ้ปืนใช่ไหม
<chuckles> ใช่ครับ
รู้สึกยังไงชีวิตตอนนั้น
ก็ ก็ happy ไปอีกแบบนึงนะครับ ใน ใน ในวัยนั้นนะครับ ก็ใน happy แบบที่เราได้ออกไปเงี้ย
อืม
แล้วก็
พอเงินหมด
จน ครับเงินหมดปุ๊บมันก็เริ่ม เริ่มอยู่แบบลำบากแล้วครับ เพราะว่า
อ่าฮะ
ทางบ้านก็
ลำบากยังไงที่ว่าลำบากเนี่ย
ก็คือทางบ้านก็ไม่ได้มีตังค์อยู่แล้วครับ
อืมหมุนเงิน
ใช่ครับ
รายจ่ายชักหน้าไม่ถึงหลังเดือนไม่ชนเดือนอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
เราก็เลยเฮ้ยไม่ได้ละ
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรที่หาเงินได้เยอะเท่ากับชกมวยแล้ว
ใช่ครับ
ก็เลยกลับมา
ครับ เขาก็โทรคุยกับเฮียสุรัตน์ครับ
อืม
บอกอยากกลับมาชกครับ เขาบอกว่า อยากกลับมาชกก็กลับมากูก็สนับสนุนมึงต่อ
อ่ะแล้วตอนที่เราตอนที่เราหายไปเนี่ยเสี่ยสุรัตน์เขาว่าไงบ้าง
ก็เขาก็บอกให้ปล่อยเลยครับ
ตามไหม
ไม่ได้ตาม
ไม่ตามแล้วเราได้บอกเขาไหมผม
ไม่ไม่ครับผมไปเลยครับ
ก็ไปเหมือนเหมือนเด็กเกเรคนหนึ่ง
เหมือนชนะปุ๊บแล้วแบ่งตังค์กันเสร็จผมก็กลับบ้านพักแล้วผมก็ไม่เข้ามาเลยครับ
อ๋อก็เหมือนนักมวยก็เรียกว่าเก่าๆทั่วไปที่แบบโอเคพักกลับบ้านก่อนสามสี่วัน
ครับ ครับ ครับเขาให้พักกลับบ้านห้าวันผมก็ไปยาวเลยครับ
แล้วก็หายยาวเลย อืมพอโทรหาปุ๊บก็คือเสี่ยสุรัตน์ก็คือมาเลย
ครับเขาบอกถ้าเกิดอยากมาก็พร้อมสนับสนุนต่อ
อืมแล้วเราก็เข้ามาขอโทษขอโทษที่มีภาพข่าวออกไปตอนนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
คิดยังไงครับที่กลับมานอกจากเรื่องเงินแล้ว เพราะว่าชกมวยโอเคเรารู้สึกว่ามันได้เงินเยอะจริงได้เงินง่ายถูกไหม นอกเหนือจากที่เราคิดว่าเราต้องกลับมาชกมวยเพราะว่าเราต้องหาเงินให้ได้เยอะและคิดอะไรไหมนอกเหนือจากนั้น
เสียดายโอกาสครับเพราะว่ามันมีรุ่นพี่คือ
อืม
เลิกไปแล้วครับแล้วพอร่างกายมันไม่ได้อยากกลับมาชกมันชกไม่ได้ครับ
อืมฝืนสังขารตัวไม่ไหว
และ ใช่ครับแล้วเรา คือตอนนี้เรายังทำได้ครับก็กลัว
อ่ะฮะ
กลัวว่าถึงวันที่เราชกไม่ไหวแล้วจะอยากกลับมาชกแล้วมันจะ
มันไม่ได้
ไม่ทันครับก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะกลับมาเอาอีกชุดหนึ่งให้มันเต็มที่
โชคดีที่เราคิดได้เร็ว
ครับ
กลับมาอีกทีตอนนั้นอายุสิบหก
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็ถือว่ากำลังร่างกายกำลังเข้าที่เข้าทาง
หกเจ็ด
หยุดไปปีหนึ่งก็คงไม่สึกหรออะไร
ครับ
นานไหมกลับมาซ้อมนานไหมกว่าจะได้ชกไฟแรกหลังจากที่หยุดไป
ก็ ซ้อมเป็นปีเหมือนกันครับแต่ว่าผมจะไปเน้นต่อยอุตรดิตถ์ต่อยลำพูนต่อยแถวเหนือต่อยเดิมพันข้างนอกอะครับ
อืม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  เดินสายทำร่างกายก่อนชกภูธร
ครับ
เป็นปีเลย
เป็นปีครับ
แล้วกลับเข้ากรุงเทพอีกครั้งตอนอายุเท่าไหร่
ก็ประมาณสิบเจ็ดย่างสิบแปดครับมวยขาดครับ
อืมอืม มวยกรุงเทพขาดศึกวันทรงชัย
ครับ ศึกวันทรงชัยครับวันนั้นเป็นยอดประดังกับประจันบานครับแล้ว
ยอดปาดัง
แล้วยอดแล้วประจันบานถอนครับ
อ่า
ก็เลยดึงผมไปชกแทน
เป็นไงเรา
ชนะน็อกครับวันนั้น
ชนะน็อกยอดประดังเกียรติบรรยงยอดประดังเขาแชมป์ช่องสามนะ
ครับชนะน็อกครั้งแรก
อ่าเขาก็ถือว่าเป็นมวยใช้ได้คนหนึ่ง
ครับ
ชนะน็อกเลยเป็นมวยแทนด้วย
ครับ ครับ
ไฟนั้นเป็นไงกระแสปืนกล
ก็ยังนะครับ
ยังใช่ไหม
แล้วก็กลับไปต่อยตามบ้านนอกต่อแล้วก็มวยขาดอีกครับศึกสอสมหมายครับ
อืม อ่ะฮะ
เพชรเทวดาครับมาแทนอีก
มาแทนอีก เจอใคร
เจอเพชรดาบเทวดาหรือว่าอะไรสักอย่างนึงครับ
ครับอ่ะฮะ เป็นไง
ชนะน็อกเหมือนกัน
ชนะน็อกอีก
ครับ
เฮ้ยเรามาแทนแล้วชนะน็อกงี้
ครับสองครั้งครับ
อย่างนี้มันก็ต้องจำได้
ใช่ครับ
ใช่ไหมเพราะว่ามวยมาแทนส่วนใหญ่เขาเล่นตรงข้ามกันอยู่แล้ว
ครับผม
คนก็เลิกเชียร์ตรงข้ามแต่ว่ามาแทนสองครั้งน็อกแม่งสองครั้งเลยพาท่านต่อเจ๊งกันเป็นแถวเลย
ครับ ครับ
จำได้แล้วไอ้นี่มึงมาต่อยแล้วกูไม่กล้าสวนแล้วแบบนี้ไหม
ที่
รู้สึกไงบ้างพอพอเราเป็นมวยมาแทนแล้วพลิกชนะได้แบบนั้น
ก็ ก็เริ่มเริ่มแบบได้เงินได้อะไรก็เริ่มดีแล้วทีนี้ก็มีรายการเป็นของตัวเองเลยครับ
อืมจากจากสองไฟที่มาแทนแล้วฟอร์มดี
<laughs> ครับ ครับ
แล้วความมั่นใจมาไหมพอเราชนะสองไฟนั้นนะ
ก็ก็มานะครับ
คือเรารู้สึกว่าเรารู้สึกไหมว่าเฮ้ยกูมาแทนนะมาแทนยังทำได้ใช่ไหมอะไรเงี้ย
โอ้ยทำได้ครับใช่ครับ ใช่ครับ
หลังจากนั้นมีรายการของตัวเองเลย
ครับกับเพชรเมืองชนครับ
เพชรเมืองชนพอสวนทองเป็นไง
ครับผม ก็ชนะอีกครับ
ชนะนี่คือจุดเริ่มต้นไหมสถิติ
ครับ
ปีนี้ไหมที่ที่ทำให้เราได้ยอดมวย ยัง
ปีห้าเก้าครับ
ห้าเก้าหกสามตอน
นั่นแหละครับเนี่ยแหละชุดนี้แหละครับชุดชุด
ปีนี้ใช่ไหมพอกลับมาชุดนี้ปุ๊บชนะเพชรเมืองชนก่อนเลยสตาร์ท
ครับ ครับเป็นสามไฟท์ แล้วก็ชนะเพชรเมืองชนอีกไฟต์หนึ่งครับ
อ่าเป็นสี่
สี่ไฟต์แล้วครับ
แล้วก็ไล่มาเรื่อย
ครับ
ปีนั้นชนะติดต่อกันกี่ไฟ
สิบสี่ครับ
สิบสี่ไฟรางวัลแรกก็คือยอดมวยของกกท
ครับ
แล้วก็ไล่มามีอะไรอีก
ก็มีของ
เอ่อ ชมรมผู้สื่อข่าว
กกทชมรมผู้สื่อข่าวแล้วก็
อ่าแล้วก็เพื่อนหนึ่งเก้าใช่ไหมตอนนั้นมีเพื่อนหนึ่งเก้าด้วย
ครับ แล้วก็ สยามกีฬาวอร์ด
สยามกีฬาวอร์ด อีกอันนึง
งานหนึ่งผมจำไม่ได้นะครับ น่าจะ
น่าจะเป็นของการกีฬาแหละเพราะการกีฬามันมีสองทางมีสองอันใช่ไหมอ่า
นั่นนะครับ ใช่ครับใช่
ก็ถือว่าไม่ธรรมดา
ครับ
ยอดมวยห้าสถาบันรู้รู้สึกยังไงบ้างพอหลังจากที่เราชนะแล้วแบบโอ้โหชื่อมาได้ลุ้นรางวัลจนกระทั่งได้รางวัลถึงห้าสถาบันเนี่ย
เหมือน เหมือนฝันครับ
เกินฝันเนาะ
ครับ
คือตอนแรกตอนแรกที่เราคิดชกมวยเราก็คิดแค่ว่าเออมันมันสนุกมันได้เงินแต่พอมาถึงยอดมวย
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็อีก อีกฝันหนึ่งผมก็คือ ผมอยากใส่สูทรับรางวัล อยากใส่สูทถ่ายรูปอะครับ
อืมแล้วก็ทำสำเร็จ
ครับ พอชนะ สี่ห้า ไฟต์อย่างเงี้ยก็รู้สึก เฮ้ย
เฮ้ยใกล้แล้ว
ใช่ครับ มันหล่อดีว่ะเรา
อ่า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 
เราชกมวยก็แค่ใส่กางเกงนักมวยอะไรเงี้ยแต่แบบ
จะ อ่าอ่าถอดเสื้ออยู่บนเวทีมันอาจจะดูไม่เท่าไหร่
ใช่ครับเหมือนเคยดูพวกดาราพวก
ตัก
เอฟ ซี ก็ใส่สูทใส่อะไรก็
อ่าฮะอ่าฮะ
เท่ดีว่ะ
อยากเป็นแบบนั้น
อยากแบบนั้นมาก
วันที่เราขึ้นรับรางวัลสถาบันแรกเลยวันนั้นสถาบันของอะไรการกีฬาแห่งประเทศไทย
ใช่ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับ วันนั้นก็เป็น เป็นรองนะครับ แล้ว
อือฮึ
เมืองไทยเป็นตัวเต็งครับ แล้วเมืองไทย
อ่าเมืองไทยรู้สึกว่าจะมีปัญหาเรื่องวันพัก
ใช่ครับ
อ่าฮะ
เขาก็เลย ตัดออกแล้วก็เอาผมได้เลยครับ
ภูมิใจไหมกับรางวัลที่ได้
ภูมิใจครับ เพราะว่าผม ได้มาแบบ ผมได้มา ผมต่อย สิบสี่ ไฟท์ แล้วก็
มันมาจากผลงานของเรา
ใช่ครับแล้วก็มาจากผลงานล้วนๆครับแล้วก็
ใช่ไหม เออผลงานเราเลยอ่ะ
ได้ขึ้นชั้นได้อะไรครับ ชนะพระจันทร์ฉายอย่างเงี้ยครับเป็นไอดอลเราอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างณจุดนั้น
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ
เสร็จสำเร็จสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วในการชกมวย
ใช่ครับ
และหลังจากผ่านตรงนั้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เรียบง่ายไม่ใช่ราบรื่นนะ
ใช่ครับ
มีปัญหาอีกฟอร์ม
มี
drop ลงไปแบบผิดหูผิดตาเลย
ครับ
ช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็ หลงตัวเองอะครับ
อืม
พอได้แล้วได้เงินเยอะได้อะไรก็ จากที่
ตอนนั้นอายุประมาณ ยี่สิบได้ไหม
ประมาณยี่สิบนะครับ
อ่าก็เป็นวัยรุ่นเต็มตัว
ครับ
ก็อาจจะอย่าว่าหลงตัวเองเลยมันน่าจะเป็นเอ่อเป็นการลืมตัวชั่ววูบ
ใช่ครับ
ประมาณว่าเอ้ย เรามีเงินแล้วนี่ใช่ไหมมีชื่อ
ใช่มีเงินมีรถ มีอะไรพร้อม
เพื่อนอ่าทุกอย่างพร้อม สิ่งอำนวยความสะดวกมันพร้อมหมด
ใช่ครับ
ประมาณนั้น หลุดจากวงโคจรไปนานไหม
ก็พักหนึ่งอะครับพี่ ไปเกือบปีอะครับแต่ว่าผมก็ซ้อมอยู่ตลอดนะครับ
เกือบปีเลย อ่าฮะแต่ว่าไม่ได้ขึ้นชกไม่ได้อะไร
ไม่ได้กลับบ้านไม่ได้พัก แค่ว่าไม่ได้ขึ้นชก
อืม
แล้วก็นานๆต่อยทีนึง
ก็พูดง่ายว่าระเบียบวินัยเราหย่อนยานไปนิดนึง
ครับผม
ทำให้รายการไม่มี
ใช่ครับ
แล้วรู้สึกยังไงตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร
ก็ไม่ได้คิดอะไรครับ
มีตังอยู่
ครับ
มีความสุขไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ก็ ครับ
และอะไรมาทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องต้องกลับมาเอาจริงอีกครั้งหนึ่ง
นี่ครับ ที่ค่ายเนี่ยแหละครับ
อือฮึ อ๋อพอเสี่ยสุรัตน์มาทำค่ายตรงนี้ใหม่ปุ๊บ
ครับ เพราะว่าตอนนั้นตอนที่ยังไม่ทำคือ
อือฮึ
คือผมฝากซ้อมอะครับ
อ
แล้วเขาก็สัญญากับผมว่า
ืม
อดทนไปก่อนเดี๋ยวจะทำค่ายให้อยู่อะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ อ๋อพอพอเสี่ยสุรัตน์บอกว่าจะทำค่ายให้เราอยู่แบบเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ในเมื่อ ครับ
ที่หลักให้เราเลยก็เลยมีความมุ่งมั่นตั้งใจกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
เกี่ยวกับคุณแม่ได้มาอยู่ด้วยไหม
เกี่ยวครับ
ครั้งนี้เป็นเป็นครั้งสำคัญเลยเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าปกติผมก็กับทางแม่นี้จะไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ครับ เพราะว่าผมก็อยู่ค่ายมวยตั้งแต่เด็ก
อืม ครับค่อนข้างห่างคุณแม่ตั้งแต่เด็ก
ใช่ครับใช่ครับ
พอมีโอกาสได้กลับมาอยู่ด้วยกันมันทำให้สภาพจิตใจเรามัน
ใช่ครับ
โอเคเลยเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะพูดถึงฟอร์มช่วงที่เราตกไปก็คือเราระเบียบวินัยเราหย่อนยานไป
ครับ
พอสาเหตุที่ทำให้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือเสี่ยสุรัตน์สัญญาว่าจะทำค่ายที่นี่
ครับ
พอย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วเราคิดว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไงบ้าง
มีเยอะเลยครับทั้งสภาพจิตใจ
ตรงไหนบ้างครับ
ทั้งสิ่งแวดล้อม ทั้งการฟิตซ้อม การฟิตซ้อมอะไรเราก็เปลี่ยนไปหมดนะครับ แล้วก็ลูกพี่ก็สัญญาว่าจะทำค่ายให้อยู่ครับ ผมก็สัญญาว่าถ้าเกิดค่ายเสร็จก็จะกลับมาทำให้มันดีๆครับ
อืม ก็เหมือนสัญญาใจกันลูกพี่บอกเอ้ยเดี๋ยวกูทำค่ายให้มึงไอเราก็ซึ้งดิทำให้เราทำค่ายให้เราเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนเราเป็นมวยเอกเขาก่อนหน้านี้ก็เป็นมวยฝากซ้อม
ครับ จะทำให้เขาทำให้จริงๆครับ ครับ ครับ
ตรงนี้ไม่ทำให้เรารู้สึกเฮ้ยเราต้องตอบแทน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
มาถึงตรงนี้เราคิดว่าเราประสบความสำเร็จยังครับเกี่ยวกับมวย
ก็ผมว่าผมก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ แต่
พอไหม
ก็เอาปีหน้าอีกปีหนึ่งครับ
ปีหน้าอีกปีหนึ่ง
จะทำให้ได้ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่ จะยี่สิบสี่แล้วครับ
ยี่สิบโอ้โหได้หลายปีแต่ว่าตั้งตั้งไว้แค่ปีเดียวก่อน
ตั้งไว้ว่าปีหน้าต้องทำให้ได้ครับ
ต้องทำให้ได้เอ่อปีนี้ต่อยไปห้าครั้งแล้ว
ครับ ครับ
สามครั้งแรกเออสองครั้งแรกแพ้
แพ้ครั้งหนึ่งชนะครั้งหนึ่ง
อ่าแล้วก็สามไฟล์ล่าสุดเออสองไฟล์ละสองไฟล์หลังเนี่ยชนะรวดเลย
สามไฟล์หลังชนะ ชนะรวดห้าห้าไฟล์
สามสามไฟล์ ห้าไฟล์แพ้สองชนะสาม
แพ้หนึ่งครับ
แพ้หนึ่งใช่ไหมอ่ะ
ครับชนะ
แสดงว่าพี่สุรัตน์จำผิดเมื่อกี้พี่สุรัตน์บอกว่าแพ้สองชนะสามอ่ะไล่ได้ไหมห้าไฟล์ละห้าไฟล์ในปีนี้เนี่ย
ก็ชนะ เพชรหัวหินครับ
อ่ะเพชรหัวหิน
แล้วก็แพ้ใครนะร้อยสิบ แพ้
กุมารดอยไหม
ไม่ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่กุมารดอยครับ อีกคนหนึ่งที่ต่อยร้อยสิบห้า ก้องชัยครับ
ก้องชัยเออ
แล้วก็มาต่อยกับ กับ
ลุงนารายณ์
ลุงนารายณ์
แพ้ลุงนารายณ์แล้วก็
แล้วก็มาชนะยอด ชนะ ชนะยอดพจน์ยอดพจน์
เพชรสมหมาย ยอดอ๋อยอดพจน์เออยอดพจน์
ก็ชนะเพชรสมหมาย
เพชรสมหมายแล้วก็ลุงนารายณ์
แล้วก็ลุงนารายณ์
สามไฟล์หลังชนะรวดเลย
ครับ
เป็นไงความมั่นใจร่างกงร่างกายเห็นว่าที่ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะย้ายมามาอยู่ในสายศึกเพชรยินดีเรามีปัญหาเรื่องเราไม่ได้ชกในน้ำหนักที่เราถนัดใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเลยทำให้ฟอร์มการชกเรา drop ลงมา
ใช่ครับ
เกี่ยวไหม
ผมว่าน่าจะมีผลนะครับ
น่าจะมีผลใช่ไหมพอย้ายมาอยู่เพชรยินดีไฟล์แรกเลยเจอกับรุ้งนารายณ์
ครับ
ทุกคนคาดหวังว่าเฮ้ยไอ้ปืนกลแม่งมาแน่ไฟล์นี้ย้ายศึกใหม่เราดันแพ้อีกโดนเตะวันนั้นโดนเตะก้านคอใช่ไหมเสียทรง
ครับ ใช่ครับก็ ก็
ความมั่นใจเป็นไงโหกลับมามาไฟล์แรกสายศึกใหม่
หาย หาย
ไม่ชนะ
หายไปเหมือนกันครับ
หายใช่ไหม
แต่ว่าก็มีคนก็คอยให้กำลังใจตลอดนะครับว่าเขาก็คือเบอร์หนึ่ง
อืม อือฮึอือฮึเราก็เลยไม่ไม่ยอม
ใช่ครับ
ลุยต่อจนกระทั่งสามไฟล์รวดเลย
ครับ
ห้าไฟท์ชนะสี่
ห้าไฟต์ชนะ มันมันทั้งหมดมันหกไฟต์ครับชนะสี่แพ้สอง
หก อ๋อหก ชนะสี่แพ้สองถ้ากับผลงานปีนี้เราหกไฟท์เลย
ครับ
กับสายศึกเพชรยินดีสี่ไฟท์
ครับ
เป็นไงพอเราได้กลับมาชกในน้ำหนักที่เราดีน้ำหนักที่เราคล่องตัวที่สุดณตอนนี้
ก็มีความมั่นใจขึ้นเยอะครับพอชนะแล้วสภาพแวดล้อมสภาพจิตใจมันก็กลับมา
มั่นใจใช่ไหม บรรยากาศแฟนมวยเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ
เหมือนกับว่าทุกคนเริ่มกลับมาเชื่อมั่นเราใช่ไหม
ใช่ครับเริ่มเชื่อมั่น เมื่อก่อนทำ ทำ ทำ ราคาไม่มาพอโดนชุดสองชุด
ไป
ไปครับ มันก็ท้อ
โดนหมัดหนึ่งมีอาการหน่อย
ครับไป
แหมไปเลยท้อไหม
ท้อครับ บางทีต่อยไปยังไม่ได้แพ้ แต่มันท้อไปเองครับ ผมก็ยอมไปโดยปริยาย
อืม คือสิ่งที่พี่สังเกตนะก็คือเรื่องราวของเรามันมีอยู่สองช่วงที่เราแบบหลุดไป
ครับ
ใช่ไหมช่วงเอ่อสิบสี่สิบห้าหลุด
ครับ
ช่วงสิบเก้ายี่สิบหลุดคือถ้าเป็นคนปกติเนี่ยหลุดรอบแรกเนี่ยถ้ากลับมาคือส่วนใหญ่ก็จะกลับไม่ได้ละ
ครับ ครับ
เรากลับมาได้
กลับมาได้ครับ
ไอคนที่กลับมาได้แล้วหลุดรอบสองเนี่ยส่วนใหญ่มันหลุดหายเข้ากิบเมฆไปเลยนะ
ครับพี่
คือเราแปลกตรงที่เออเรายังกลับมาได้อีก
ครับ
ตรงนี้มันมีอะไรพิเศษไหมในความรู้สึกเราว่าเป็นเพราะอะไร
ก็มีลูกพี่อะครับ เขาคอย
อืม
ให้กำลังใจคอยแพ้มาเขาก็พยายามให้กำลังใจพยายามปลอบอยู่ตลอดครับ
อือฮึอือฮึ
ไม่ทิ้งอะครับ
คือพอพอเราได้กำลังใจแบบนี้เราก็เลย
ครับ มันก็มีกำลังใจสู้ต่อ
มีกำลังใจสู้ เห็นว่ามีรายการชกแล้ว
ครับผม
รายการใหญ่
ครับ
เมื่อวันศุกร์ศุกร์ที่สิบเอ็ดธันวาคมนี้
ครับ
เจอของแข็งเลย
ครับผม
เสาโทศิษย์เชฟบุญธรรม
สอโทษ
เป็นไงความพร้อมเป็นไงบ้างครับไฟนี้
ความพร้อมมาเต็มร้อยครับ
เต็มร้อย
ตอนนี้มั่นใจมากเลยครับ
รูปร่างช่วงชกเราดูจะเสียเปรียบ
น่าจะเสียเปรียบครับพี่
เสียเปรียบนะแล้วเวทน้ำหนักล่ะ
ร้อยสิบแปดก็
ร้อยสิบแปด
ก็เป็นเวทเขาก็ลดลงมาผมก็ปล่อยขึ้นไปครับแล้วคือผมก็ได้รับปากกับพี่โบ๊ทแล้วว่า
อืม
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ก็ประกบมาได้เลยครับ
อ่า ก็คือเป็นเวทที่เราพร้อมชก
ใช่ครับ
จะประกบให้เจอใครตัวนี้เราไม่สนละเพราะมันอยู่ในเวทของเรา
ใช่ครับ ครับ
คิดว่าด้วยเวทด้วยสรีระที่เราเสียเปรียบจะมีผลไหมกับเกมการชก
ว่าไม่นะ เพราะว่าเขาก็อาจจะลดลงมาเยอะครับ
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ปล่อยขึ้นไป เพราะว่ามันครับ
อ่า
สนุก
เราเราวางแผนเปิดเกมตั้งเกมอะไรไว้ยังไงบ้างครับ
อย่างเราต้องต้านให้อยู่ครับ เพราะว่าเขามาเปิดเกมอยู่แล้วครับดู
เขาเปิดเกมใส่เราแน่
ใช่ครับ
เราก็จังหวะสอง
ครับ
อ้าวอยากให้พูดถึงเรื่องนี้หน่อยเราเป็นมวยจังหวะนะจังหวะสองเป็นมวยฝีมือแข้งซ้ายจัดรู้สึกไงบ้างเวลาที่แฟนมวยพยายามกดดันเราหนีอย่างเดียวถอยอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างในความรู้สึกเรา
ครับ ก็ ก็ มันก็รู้สึก
อันนี้มุมมองเราในฐานะที่เราเป็นนักมวยแล้วสไตล์นี้มันเป็นสไตล์ที่เราถนัดแต่ว่าหลังๆปืนกลมีอาวุธที่หลากหลายขึ้นนะ
ครับ
อ่าต้องต้องชมเลยว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นนะมีหมัดมีศอกมีลูกเดินบู๊เดินขู่แต่ว่าด้วยสไตล์เดิมๆเราเป็นมวยฝีมือทรงถอยถูกป่ะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างเวลาแฟนมวยกดดันว่าเอ้ยมวยชกไม่สนุกอันนี้ในความรู้สึกเราอะ
ก็ ก็กดดันเหมือนกันครับก็รู้สึกเครียดต่อยยากเหมือนกันครับพอเราไปต่อยในเกมเขาเราก็ทำไม่ได้ครับ
กดดันเนาะ นะบางที บางทีเราจะจะต่อยในเกมของเราก็โดนแฟนมวยกดดัน
ใช่ครับ
แล้วเรามีวิธีแก้แก้แก้ไขความกดดันงี้ไงรับมือยังไง
ก็ ก็สมาธิครับ ต้องมีสมาธิต้องอย่าหลุดอย่าหลุดตาม
สมาธิ
บางทีเขาโหเขาบีบมาก็ อย่าหลุดนะครับ
ไป
ต้องมีสมาธิแล้วเราก็ต้อง
อืมไปเรื่อยๆ
ทำเกมประคองของเราไปให้ได้ครับ
ทำหน้าที่ของเรา
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับ
อ่าฮะแฟนมวยเสียงแตกนะคู่เรากับเสาโทเนี่ยวันที่สิบเอ็ดเนี่ย
ครับ
เรา เราคิดว่าเราจะทำผลงานได้ออกมาอยู่ในระดับไหน เรื่องคุณภาพของของคู่มวยนะ
ผมว่าไฟต์นี้สนุกครับ แล้วก็ผมก็เตรียมตัวมาดีด้วยครับ
ไอ้พักหลังอาวุธเราเยอะขึ้นนะ
ครับ
ไอ้ช็อตแบบ ช็อตแบบเขาเรียกว่าไม่คาดคิดมามาให้เห็นเยอะเลย
ครับ
มันมาได้ไงหรือว่า มันมี feel มันมีอารมณ์มันมาเอง
ครับ ก็เล่นเชิงเยอะครับ แล้วก็เริ่มแก้เริ่มอะไรไปอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
อย่างจะเล่นลูกไหนปุ๊บ ซ้อมเสร็จสมมติจะเล่นศอก ซ้อมเสร็จก็ศอกอย่างเดียวเลยครับ
เน้นเลย
เน้นไปอย่างเดียว
อืมแล้วของเราเวลาชกแต่ละครั้งเราเคยเราเราได้ดูเทปคู่ชกไหม
ดูครับ
ไฟล่าสุดอะไรเงี้ย
ดูครับ
ดูใช่ไหม
ดู
เราดูอะไรของคู่ชกครับเวลาเราดูเทป
ก็ดูว่าเขาต่อยสไตล์ไหน เขาแพ้แบบไหนครับ แล้วก็ก็ดูกันหมดครับ
อือฮึ
ทั้งลูกพี่ ทั้งเทรนเนอร์ แล้วก็มา มาแก้กันตอนใกล้ๆวันนะครับ ว่าเขาชกแบบนี้
อ๋อ
เขามีอาวุธอะไรเป็นทีเด็ด
อ่าฮะ
เขาแพ้ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือ ตอนพอรายการขึ้นปุ๊บเราก็ซ้อมก่อนเลยเต็มที่
ใช่ครับ
พอเหลือสัปดาห์สุดท้าย
ครับ
เราก็จะมาปรับและ
ครับ
ให้เข้ากับเกมที่เราจะไปสู้กับเขา
ใช่ครับ
นี่ถ้าเกิดว่ามีการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะขึ้นเวที
ใช่ครับ
แก้ตั้งแต่ซ้อมเลย
แก้ตั้งแต่ซ้อมเลย
ใช่ไหมขึ้นไปข้างบนเวทีสมมติว่าถ้าเทรนเนอร์บอกเฮ้ยต้องแบบนี้แบบนี้มันก็คือสิ่งที่เราซ้อมจากด้านล่างไป
ครับ ครับใช่
แล้วมันก็จะทำได้เพราะเราซ้อม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมก็ถือว่าเป็นการเตรียมตัวที่ดี
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้างวันนี้นะครับวันที่เรามานั่งพอดแคสต์กันเนี่ยตรงกับวันพฤหัสบดีที่สามธันวาคมนะครับปืนกลจะต่อยกับเสาโทวันที่สิบเอ็ดก็เหลือเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์สัปดาห์สุดท้ายแล้วตอนนี้สภาพร่างกายเป็นไงบ้างครับ
พร้อมมากๆเลยครับ เหลือแค่พันมือขึ้นชกครับ
พร้อมมากๆเหลือพันมือขึ้นชกแล้ว
<laughs>
คืออันเนี้ยหลายคนอาจจะไม่ทราบนะบางคนบางคนไม่เคยไม่เคยเป็นนักกีฬาไม่รู้ไอ้ที่นักมวยบอกว่าพร้อมมากๆเพราะเหลือพันมืออย่างเดียวเนี่ยคือตอนนี้ร่างกายมันอยู่ในระดับสูงสุดแล้วประมาณ
ครับ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราเผื่อไว้ จากนี้ไปอีกเจ็ดวันเนี่ยแค่ซ้อมรักษาสภาพให้มันฟิตอยู่อย่างนี้เท่านั้นเอง
ใช่ครับ
แล้วก็รอขึ้นชกไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยเท่านั้น
เราขึ้นชก ครับ
แสดงว่าไฟต์นี้ร่างกายดีมาก
ใช่ครับตอนนี้
เหลืออีกหนึ่งสัปดาห์แล้วร่างกาย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แฟนมวยเห็นปืนกลได้นับมาหลายไฟต์แล้วช็อตสวยๆไฟต์นี้จะมีให้เห็นไหม
มีทีเด็ดแน่นอนครับ
ทีเด็ด หมัดหรือศอก
นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดู
เดี๋ยวเดี๋ยวทุบบนเวทีนะ
ครับมีแน่นอนครับรอชมได้เลยครับไฟล์นี้
อ่ะ สุดท้ายปืนครับอยากให้น้องพูดอะไรให้มันเป็นอุทาหรณ์ให้กับนักมวยรุ่นน้องหน่อยเพราะว่าทุกวันนี้มวยใหม่ๆขึ้นมาเยอะนะครับบางครั้งบางทีเนี่ยอาจจะไม่เคยมีชื่อเสียงอาจจะไม่เคยได้เงินก้อนเยอะๆแต่พอมันเข้าเวทีมาตรฐานสื่อออนไลน์เดี๋ยวนี้เร็วยิ่งคุณชกสนุกหน่อยมันดังง่ายแล้วพอดังง่ายปุ๊บเงินมันก็มาง่าย การใช้ชีวิต บางทีมันอาจจะหลุดเหมือนที่เราเคยผ่านมา พูดอะไรให้กับนักมวยรุ่นน้องๆนิดนึงครับว่า ต้องทำตัวยังไงต้องต้องผ่านเหตุการณ์พวกนี้ไปแบบไหนเราถึงจะมากลับมานั่งจุดนี้ได้
ครับก็อยากให้ น้องๆรู้จักหน้าที่ระเบียบวินัยตัวเองนะครับแล้วก็ มีรุ่นพี่หลายคนครับจำแต่สิ่งที่เขาทำดีๆครับอันไหนไม่ดีก็อย่าเอามาทำตามครับ แล้วก็รู้จักเก็บเพราะว่าอาชีพนักมวยนี่มันคือหาเงินง่ายครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็หมดง่ายเหมือนกันครับ
อืม อ่ะสุดท้ายปืนฝากอะไรถึงแฟนมวยครับที่รอเชียร์เราเมื่อวันศุกร์ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับ
ก็ฝากถึงแฟนคลับปืนกล ต.สุรัตน์นะครับแล้วก็แฟนคลับค่ายนะครับว่าวันที่สิบเอ็ดนี้ก็มั่นใจมากเลยครับร่างกายตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับ รับรองครับมีทีเด็ด แน่นอนครับ
ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของปืนกล ต.สุรัตน์ครับ นักมวยยอดเยี่ยมยอดมวย ห้า สถาบันนะครับ นักชกจากบ้านฉางจังหวัดระยอง เป็นมวยเอกของเสี่ยสุรัตน์ทัพทิมนรินทร์ค่ายมวยต่อสุรัตน์วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ครับก็มีรายการกับเสาโทศิษย์เชฟบุญธรรมจากที่ได้พูดคุยนะครับมั่นใจเหลือเกินว่าเกมการชกจะต้องสนุกดูเดือดแน่นอนยังไงวันนี้ต้องขอบคุณปืนกลมากๆครับที่ให้เกียรติทีมงาน
ครับผมครับพี่
มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเข้ามาพูดคุยกัน สิบเอ็ด ธันวาคมนี้รอติดตามครับพอดแคสต์เจ็ดแปดเก้า อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่